หนูคิดถึงพ่อ
ผมเห็นพี่คิดถึงพ่อมากนะ ผมยอมผ่านให้รู้เปล่า การที่ผมผ่านวิญญาณที่เสียชีวิตเนี่ย ชีวิตผมเปลืองไปนะ แต่ผมจะผ่านให้พี่ ดูใจกูไอ้สัตว์ พ่อตอนเป็นเป็นคนบ่นเก่งเหรอ บ่นบ่นน่ะ อืม แล้วแล้วพ่อเห็นเป็นอย่างเงี้ย พ่อพ่อจะไปไหนได้ ใช่ไหม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พี่ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ผ่านให้ตรงนี้นะ แต่ผมเรียกมานะ ถ้าถ้าถ้าเขายังอยู่ผมเรียกมานะ เรียกมาได้ ผมไม่ลงผ่านอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืม สิชุมาเดียมายาปกติ เสียดายยัง
สามเดือนกว่าค่ะ
เรียกพ่อ มาแล้วแหละ แต่คือความมั่นใจของคุณนะ เรียกพ่อมาตรงเนี้ย มาตรงเนี้ย เรียกพ่อเลย มา
คุณพ่อบุญส่งวิจิตรสาร หนูคิดถึงพ่อ
เสียเสียมายามายาเสียชมาเดียมายามาเสียชมายามาเสียมายามาเสียชมาเดียมายามาแล้ว มาแล้วเฮียเสียเสียมาตายมาคาเชมาเดียมายามายามายามาดีไป พ่อคุณนั่งตรงนี้ เดินไปข้างหลัง ยืน นั่งยองๆอยู่ข้างหลัง หอมแก้มคุณตรงนี้ อืม ลุกขึ้นยืน มาฟังนี้ หอมแก้มคุณตรงนี้ หอมหน้าผากตรงนี้ เนี่ย เขาอยู่ท่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาทำอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยเขาทับตัวผมอยู่นะ ลุงอยากบอกอะไรลูกว่ามาเสียจิมายา พ่อบอกไงพี่ โก มาทำอะไร เออมาทำอะไรเนี่ย ไม่กลัวหรอ อันตรายแล้วเนี่ย ผีเต็มบ้านเลย อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยมาทำอะไรอ่ะเขาบอกอย่างนี้นะ ลุงไม่มีอะไรครับ อืมอืม
หนูอยากเจอพ่อ
ไม่ มีแต่มีแต่ความรู้ความสามารถแต่ทำไม บ่น พ่อตอนเป็นเป็นคนบ่นเก่งเหรอ บ่นบ่นน่ะบ่น บ่นขอโทษนะบ่นแพมไปไปเรื่อยเขาบ่นบ่นเจออะไรก็บ่นน่ะบ่น ไม่ได้นะบ่น
ใช่ค่ะ
บ่นมาทำอะไรตรงนี้ มันอะไรเนี่ยมันยังแบบพูดบ่นบ่นเขาบ่น
หนูมาหนูอยากเจอพ่อค่ะ
อืม อ่าลุงมานี่สิบเดียวสิบเดียว ลุงนั่งครับผมนั่งเนี่ยลุงอืมมา เออ ก็นี่ไงลุง ปู่เขาช่วยเนี่ยเสร็จชบยาบยาบา ลุงอยากบอกอะไรลูกว่ามาครับเดี๋ยวเสร็จ ก่อนนอน สวดนะโมตัสสะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็อ่านหนังสือสวดมนต์ให้เขาหน่อยให้พ่อหน่อย เออ อ่านหนังสือสวดมนต์เล่มใหญ่เล่มเล็กผมไม่รู้แล้วแต่ความขยันคุณนะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยบุญกุศลเนี่ยขอส่งถึงนายอะไรบุญส่งจบ เออบุญสู่ เพราะอะไรไหม ได้หมดตักบาตรตักบาตร ตักบาตรให้พ่อให้ป่ะ
ค่ะ
ให้พ่อของที่พ่อชอบทาน อะไรต่ออะไรให้ใช่ป่ะเออได้ตลอดเลยพ่อเอาอะไรเพิ่มเติมสรุปเลยคุณลุงเอาอะไรเพิ่มเติมแบบไหนยังไงว่ามาเลยครับพี่เซน
ค่ะ
พ่อบอกว่า ไม่ต้องทำอะไร สวดมนต์เนี่ยพ่อ จำแววตาพ่อได้ป่ะ เฮ้ยเจอนิดเดียว หนึ่งถ้าใช่นะถ้าใช่พยักหน้านะแป๊บเดียวนะ พี่ ผมเห็นพี่คิดถึงพ่อมากนะ ผมยอมผ่านให้รู้เปล่าการที่ผมผ่านวิญญาณที่เสียชีวิตเนี่ยชีวิตผมเปลืองไปนะแต่ผมจะผ่านให้พี่ มึงดูใจกูไอ้สัตว์หนึ่งสองสามลุงส่งผ่านมาเดี๋ยวนี้ถ้าใช่พยักหน้านะ เออหนึ่งมอง ใช่ไหม ใช่นะ ผมปล่อยนะ อืม อ๋อ เออ พ่อบอกว่าทำตัวเองให้มีความสุข เป็นอะไร พ่อเขาดุนะเป็นอะไร ตายก็คือตาย เป็นอะไร ฮะพูดอยู่ประจำใช่ไหม ว่าทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่กว่านี้ใช่เปล่า พ่อเขาสอนคุณยันคุณอยู่เท่านี้ ทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว อ่อนแอ อ่อนแอยังกับเด็กไม่หยุดฮะนี่พ่อเขาเนี่ย อ้ว ไม่รู้ว่าพูดยังไงอ้วเอออะไรเนี่ยอ้วมีความสุข เป็นอะไร เออเป็นอะไรเนี่ยตีเป็นอะไรเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเป็นอะไรใช่เปล่าเขาเป็นอย่างนี้เปล่าเออเป็นอะไร มือซ้ายมานิ้วก้อยมากำสัญญา นี่เขาเกี่ยวคุณเนี่ยสัญญา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่งอแงไม่นอยแล้วนะ รู้ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไม่เห็นอย่างนี้แล้วนะ ไม่เห็นแล้วนะ สัญญา จบ สัญญา ไม่ร้องแบบนี้แล้วนะ ร้องน้ำตาคลอไปไม่สะอึกสะอื้นอย่างนี้ แล้วแล้วพ่อเห็นเป็นอย่างเงี้ย พ่อพ่อจะไปไหนได้อะ
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
พ่อคุณจะไปไหนได้อะพ่อคุณก็ต้องคอยวนมาดูอยู่อย่างนี้ทุกวันไอ้เหี้ยลูกเสียใจอยู่อย่างนี้แม่ก็ไปไม่ได้ห่วงอีกจบ มา อยากพูดอะไรกับพ่อครั้งสุดท้ายพูดเลย
หนูรักพ่อมาก ขอให้พ่อไปพ่อไม่ต้องห่วงหนูแล้วนะ หนูจะทำบุญใส่บาตรให้พ่อ
อืม พ่อเขาบอกว่ามือมานี่เขากุมมือคุณนะ พ่อคุณประกบมือคุณดูนะพ่อบอกว่า ขอโทษ ลูกทุกอย่าง ที่พ่อปาก พ่อย ใช่ปะ พ่อปากพ่อยแล้วเองก็เป็นอย่างนั้นเลยนะพ่อเขาปากปากกาสิทธิ์นะใช่ไหมพูดอะไรเป็นอย่างนั้นเลยนะพ่อปากพ่อยขอโทษพ่อไม่คิดว่าปากพ่อยแล้วมันจะทำให้เป็นอย่างนี้ก็ให้โหสิกรรมให้พ่อนะ อืมโอโหสิกรรมให้พ่อไหมอืม จากวันนี้เป็นต้นไปสัญญากับพ่อแล้วนะ ทำตัวเองให้แข็งแกร่ง ให้มีคุณค่าในโลกใบนี้ ไม่อ่อนแอร้องไห้ได้แต่ร้องไห้ให้เป็น พ่อไม่ไปไหนจำเอาไว้พ่อจะอยู่กับเธอเนี่ย จนกว่าหนูเนี่ย จะ แข็งแรงจบ ไปแล้วเรียบร้อยจบ เศร้าอ่ะ